ถนนมันเข้าไปนี่ ปุ๊บถนนมัน
แผนที่ ที่ยังเขต
ไม่ได้ มันไว้อยู่แล้ว
ครับ
โรงงานดังกล่าวอยู่ในซอย8ไม้อยู่มีคนงาน
ตอนนี้
3-4 คน
ดำเนินการอยู่
ดำเนินการอยู่
ครับ
มันก็มีไอโรงงานแปรรูปไม้ จากการหาข่าวเบื้องต้นว่าเหมือนว่าได้รับอนุญาตแต่ก็ยังไม่กล้า หาข่าวเชิงลึกกลัวเดี๋ยว ทางฝ่ายที่เขารู้จักกันอาจจะมีการบอกกันเนาะ ซึ่งเป็นเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่าก่อเสียงรำคาญแล้วก็ฝุ่นละอองเพราะตั้งอยู่ในกลางหมู่บ้าน นะ ตั้งอยู่ในกลางหมู่บ้านก็จะบ้านจวกหมู่5ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะ ก็มีการ ทำการตั้งโรงงานแปรรูปไม้แล้วก่อให้เกิดเสียงรำคาญและฝุ่นละอองเพราะโรงงานดังกล่าวตั้งอยู่ในที่ชุมชน หรืออาจจะมีไม้ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนมีการลักลอบกันเข้าไป ซึ่งมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเคยเข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ก็เหมือน ตรวจสอบแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น โรงงานก็ยังดำเนินการต่อไป ได้อยู่เพราะงั้นเจ้าหน้าที่ จึงได้ร่วมกัน จะเข้าตรวจสอบวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่ง น้องเดี๋ยวลงก่อนเลยเดินไปนู่นเลย เดี๋ยววัดจะเพิ่งลง เจ้าของโรงงานอยู่ เจ้าของโรงงาน
เติมงาม
<laughs> นี่ภาษา
ที่รับเรื่องร้องเรียนนะครับเดี๋ยวจะ ดูร่วมกัน
แล้วหรือว่า ไม่สั่งหมดนะครับ
เอาไปทำเป็น
เป็นนั่นไอ้นั่นนะครับไอ้ชาปูนะครับ
มา ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าถ้าแต่งแบบนี้สีก็สวย
ขออนุญาตเพราะว่าผู้ให้การอนุญาตอย่างที่
แล้วอย่างเงี้ยไปทำอะไร เราทำได้หลายอย่าง
ต้องให้เจ้าของผู้ได้รับอนุญาตชี้แจง
โอ้ทำจอบด้ามเสียม โอ้แล้วแต่สั่งนะหรือว่าส่งออกขาย อ๋อครับ
เจ้าอันเนี้ยเจ้ากะกลัวจะได้ไม่เป็นปีอะค่ะนี่นะ ของอาจารย์
มันมีสีแปลงครับ
เจ้าได้ทำมาได้เอาเข้าเจ้ามาทำแต่ไม่ซักเจ้า
ถ้าอย่างเงี้ย ว่าตัดจากที่นั่นจริงไหม
อ๋อ
เพราะไม้เนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนสวนป่า
ต้องไปจี้ต่อเนี่ย
อ๋อเจ้า
เออ
ที่ต้องการ
โอ้ไหนมา
ไปได้ครับ
เออให้เขาไป
ไปเสริม
เดี๋ยวก่อน
เจ้านี่เจ้าคิว
เอาเรียกเป็นเขตครับ
เนี่ยที่ออกสป15มาคุมเนี่ย
ไม้กองนั้นเหรอหรือไงต้องชี้ให้เขาเขาจะได้ไม่
ก็ทุกกองอ่ะ
ทุกกองมันป่นหมดเลยค่ะสี่กอง
งง
เอา เนาะเพราะว่าขี้เลื่อยอยู่
ใช้งานเข้าใจผมว่าใช้งาน
ใช้งานเนาะ
ครับผม
ใช้งาน เดี๋ยวจดตรงนี้ กี่แรง
มอเตอร์3แรงครับ
สามแรงยี่ห้ออะไร มิซู เครื่องรีดไม้เนาะ
มาจากโรงงานครับ
จากเชิญครับทสจเชิญ ครับ ทำงานเนาะ ใช้งานเนาะ
ทำงานคนเดียว
แม่แรง นี่ก็เครื่องซอย ตัวไหนเล่หนึ่งชุด ของแรงยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อมิซู
อันนี้เราเตอร์
เราเตอร์หนึ่งตัว
อันนี้กี่แรงล็อก ปิด ล็อกเอาเฉพาะบริเวณนี้นี่เอาวัดที่กว้างคูณยาวเท่าไหร่ลิน
2 1 2
ทำไมเนี่ย
อันนี้3 3
ไม่มีตัวนี้มันจะมีแต่ว่าอยู่ในบริเวณถนน
แต่ไอ้เรื่องตัด มาเท่าไหร่เราไม่ทราบเพราะเขาไม่ได้ทำบัญชีมาครบถ้วน
ใช่
อันเนี้ยเราสามารถอายัดเพื่อให้ด้วยความเป็นธรรมนะฮะให้เขาเอาบัญชีส่วนที่เหลือมาแสดง ถ้ากรณีเขาตัดเท็จจริงอย่างแจ้ง700เขาตัดจากสวนจริงๆมา100แล้วเขาเอามานั่งเขียนเทียนมามอบให้เราทีหลังเราสามารถไปตรวจแปลงเขาได้
ไปตรวจต่อ
อันนั้นไม่ มันทีหลังได้เลยตรวจสอบได้ทั้งหมด เพราะว่าเราก็ฟันไม่ได้ ว่ามันผิดหรือถูก
ว่าไม้ถูกหรือผิด
เพราะไอ้ไม้ส่วนนั้นเนี่ยเขาอ้างว่าตัดมาในแปลงสวนป่าแต่ไม้ตัวนั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะแต่มันก็ยังมีมาตรา7รองรับ
ไม่ควรตีตามา
ถ้าสมมุติ เขาเดี๋ยวอีกหน่อยเรานับแล้วนำชี้ไปตรวจต่อ อันนั้นก็ได้ในส่วนของไม้นะครับผมเห็นควรว่าน่าจะอายัดไว้เพราะการที่เราจะบอกว่ามาตรวจแล้วสัมพันธ์กันเป็นไปไม่ได้เพราะบัญชีไม่มีเลย
ใช่ อืม ไม่มีเลย
เราออกอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วบัญชีไม้ท่อนก็ไม่มี
ถูกต้องมันเป็นข้อสงสัยตอนนี้ส่วนโรงงานก็จะมีอยู่3ส่วน
เออ
ก็คือเอกสารบัญชีไม่เป็นปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้เขียนไม่ได้มีอยู่ที่โรงงานด้วย
บัญชีผิดอยู่แล้ว
2ไอ้กองหมอนไม้ได้รับอนุญาตไหม กองนอกโรงงานต้องขออนุญาตนะครับ ครับ
ไม่มีถามศักดิ์แล้วไม่มีไม่ได้ขอ
โอเคนี่ก็ 2ส่วนที่ผิดเงื่อนไข
อ่า อ่า
3ไอ้ตัวโรงงานมองได้2ประเด็น
อืม
คือถ้าเราจะมองอันนี้เอาส่วนนี้ก่อนนะถ้าเรามองว่าขยาย ก็โอเคคือแรงม้าไม่เกินในของเขา แต่คุณเปลี่ยนแปลงโต๊ะ เปลี่ยนแปลงเครื่องจักรสถานที่โดยไม่แจ้งอันนี้ก็เงื่อนไข
แล้ว ก็หนึ่งตอนนี้ก็คือไม้เนี่ยให้โอกาส ให้ไปทำหนังสือทำบัญชีมาตามที่ป่าไม้เขาบอก
เจ้า
เนาะว่าไม้ตัดมาจากส่วนไหนยังไงจะอายัดไว้ก่อนห้ามเลื่อยห้ามเคลื่อนย้าย
ตอนนี้ต้องห้ามแปรรูปนะฮะ
เจ้า
โรงงานต้องปิดชั่วคราว
ครับ
เจ้าได้เจ้า
ครับ
แล้วก็สอง
เดี๋ยวจะให้ทสจ.ทำเรื่อง
บัญชี นี่ก็ไม่เป็นปัจจุบันเนาะ
เจ้า
อันนี้ตามระเบียบมันก็ผิดเนาะ
เพิ่ง ได้เพิ่งไม่ได้ไม้มาเนี่ยจ้ะ
ทีนี้เล่มไม้ท่อนไม้แปรรูปก็ไม่มี
นี่ จ้ะ
ไม่นำมาแสดง แล้วไม่ได้อยู่ในโรงงานมีอย่างเดียวคือบัญชีสิ่งประดิษฐ์ สองแล้วนะ อันนี้ผมไม่แจ้งให้ทราบว่าหนึ่งวันนี้ผมดำเนินการเรื่องการทำบัญชีไม่เป็นปัจจุบัน และไม่มีบัญชีแสดง
ตอนนี้ อ๋อได้จ้ะ
นะครับ ครับสองการตั้งโรงงานขยายโรงงานโดยไม่รับอนุญาตก็คือในส่วนที่โรงเรือนตรงนี้ นะฮะ
โรงเพลิงเนี่ยเหรอคะ
โรงเรือนตรงนี้ ครับแล้วมีเครื่องจักรแปรรูปไม้อยู่
มันผิดด้วย
ผิดฮะไม่ได้อยู่
ครับ
ในแปลนฮะ
ไม่ อยู่ในผังครับ
ต้องอยู่ในผังทั้งหมด
มันไม่อยู่ในผัง
ถ้าเราอยากจะขยายเพิ่มคุณต้องไปแจ้งเพิ่ม
ใช่ใช่ ต้องแจ้งเพิ่มครับนี่ครับในผังนะ
ได้
ค่ะ
อันนี้ได้รับจากพี่เนาะ พี่เซ็นรับรองจากไอ้เจ้าหน้าที่เนาะ